อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง kohtong นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะให้ชม รถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ โชคบุญชูการช่าง จากช่างเป็ดนะครับ ช่างเป็ดบางเลน คันนี้จะเป็นรถเกี่ยวตู้ วี ไอ พี นะครับ หรือว่าตู้แอร์ทำการเกี่ยวอยู่นาปีบุรีรัมย์นะครับ ดูสวดทรงเขาค่อนข้างจะหล่อเหลาเอาการนะครับ สเปคเขาก็จะเป็นปากกว้าง สาม เมตรนะครับ ตู้ หก ฟุต ตัวเดินเป็น สิบสอง นะครับ เครื่อง เจ โอ แปด ซี นะครับ เอ ไฟ สองร้อยเจ็ดสิบ พลังม้านะครับ อุ้ม สอง ตันกว่านะครับ ก็ ยังไม่ใหญ่สุดนะครับ ถ้าใหญ่สุดมันจะเป็น หก ฟุตกว่าเนี่ย แต่สเปคกำลังดีนะครับ สวยงามนะ กำลังทำการเกี่ยวข้าวนาปีปี หกเจ็ด นะครับ มาดูลีลาการขับของของเขานะครับ ถือว่าขับนิ่มนะ ผมว่าความเร็วประมาณนี้กำลังดีนะครับ บางคน บอกว่าอยาก ให้แบบเร็วๆจวดๆนะ ผมว่าประมาณนี้กำลังดีข้าวไม่เสียนะครับ ข้าวโซนนี้จะสวยเป็นพิเศษนะครับ ถ้าแถวบ้านผมนะ สังเกตดูท่อน้ำพุด้านบนของเขา พุ่งดีมากอะ บอกว่าจะดันข้าวได้ดีมากนะครับ ข้าวล้มข้าวอะไรนี่คือ กินนิ่มๆนะครับ ถ้ารถทำออกมาดีแล้วก็เจอคนขับประสบการณ์ เก่าๆนะครับ หรือว่า ขับดีๆนะ ผมว่าดีทุกรุ่นแหละ อันนี้คือข้าวล้มนะก็ยังดันสบาย เดี๋ยวถ้าเจอแปลงที่ข้าวล้มหนาๆ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ชมประสิทธิภาพของเขาว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับข้าว ล้มหนาๆ ก็เราจะเล็มไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวจะลงไปบิ้งลึกๆ พยายามเก็บจากด้านในออกมาข้างนอกนะครับ พอเวลาเต็มอุ้มเราจะออก มาถ่ายข้าวได้ง่ายนะ แหมหล่อจริง ส่วนทรงเขาก็ประมาณนี้นะครับ แต่ละอู่แต่ละค่ายจะไม่เหมือนกันเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่อู่นี้เขาบอกว่าเขาก็ ทำตู้ส่งให้อีกอู่หนึ่งอยู่ ก็ประสบการณ์ด้านตู้นวดก็จะ มีเยอะเป็นพิเศษนะครับ สำหรับโชคบุญชูการช่าง ปกติจะเห็นเป็น ตัวธรรมดาเนาะ แต่คันนี้จะเป็นตู้แอร์ วี ไอ พี นะ เลดจะเป็นเลดด้านนะครับแต่ผมว่าเลดด้านนี้จะ สวยนานนะ มันจะไม่ค่อยเป็นรอย ถ้าเป็นเลดเงา มันก็จะต้องดูแลรักษาดีเป็นพิเศษนะ สวยงามนะปากกว้างสามเมตร ตัวลูกดาวเขาก็จะเป็นสแตนเลสหมดเลยนะ นี่นะครับก็จะเปิดทางเข้าแล้วก็จะ วนขอบคันนาไปก่อนนะครับวนขอบคันนาถึงจะ ทำการจวด เออ คนขับใจเย็นนะครับเกี่ยวนิ่มดีมาก ไม่กระโชกโฮกฮากเกินไปแบบนี้เจ้าของนาชอบครับ ถ้าเอาตามความเป็นจริงเจ้าของนาไม่ได้ชอบรถที่มันเกี่ยวเร็วฟุตฟาสสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาทำนาเขาก็ทำปีละครั้งเนาะมันเป็นนาปี เขาก็อยากให้เก็บเกี่ยวได้ดีที่สุด เก็บได้หมดที่สุดบางคันนี่คือเร่งเอาไร่จนแบบรู้สึกว่าเร็วเกินไปนะก็เห็นใจชาวนานะ บางทีก็เหยียบบ้างอะไรบ้างเกี่ยวไม่หมดบ้างนะ ต้องประมาณนี้นะครับที่จะ เร่มไปเรื่อยๆใจเย็นๆแต่ไม่ได้ช้านะครับเย็นแต่ว่ายังเกี่ยวได้แบบเรื่อยๆนิ่มๆ เดี๋ยวขอเวลาเก็บขอบคันนาสักครู่นะครับอาจจะไม่ค่อยไวเท่าไหร่ เดี๋ยวรอเก็บเสร็จเดี๋ยวเราจะจวดด้าน กลางนาให้ชมนะ สดสดหล่อๆมากนะ โชคบุญชูการช่าง เขาบอกว่าเป็นรถที่เกี่ยวดีอันดับต้นๆอีกค่ายหนึ่งนะครับสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าว ที่จริงต้องบอกว่ามันก็ ดีทุกรุ่นนะครับต้องบอกว่าดีทุกรุ่นมันก็แล้วแต่คนชอบ ชอบค่ายไหนก็ เลือกใช้ค่ายนั้นนะครับแต่บอกว่าค่ายนี้ก็ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ คนขับดีรถดีนี่คืองานออกมาดีมากครับ ใจเย็นจริงคนขับคันนี้ เน้นคุณภาพนะครับเราไม่ได้เน้นเร็วมากมาย อันนี้คือลงเกี่ยวอยู่ที่ อำเภอกระสังบุรีรัมย์นะครับ นาปีบุรีรัมย์ ข้าวก็ยังเหลือค่อนข้างเยอะนะครับทำการเก็บเกี่ยวได้น่าจะได้ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นนะครับ ตามทุ่งข้าวจะเหลือเยอะมาก โอ้ฟางเขาพุ่งดีมาก เกี่ยวนิ่มๆนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ